สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนโปรแกรม Blender นะครับ 3D นะครับเวอร์ชัน สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาปั้น ขึ้นรูปโมเดลแก้วกาแฟกันนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่เราเปิดโปรแกรม Blender ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Reload Startup File นะครับ ผมก็จะได้เจ้า Cube นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้กล้องนะครับ แล้วก็ได้ไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะ delete ทั้งหมดนะครับ โดยการกด A นะครับ select all นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ ให้เรากด X นะครับ แล้วก็ delete ได้เลยนะครับ มาที่ front view นะครับ numpad หนึ่ง นะครับ เราจะใช้ circle นะครับ คือใช้วงกลมนะครับ เราจะเลือก mask นะครับ โดยการ กด shift shift A นะครับ แล้วก็เลือก mask นะครับ แล้วก็เลือก circle ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะไปที่ edit mode นะครับ กด tab นะครับ หรือเราจะมาด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ edit mode นะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะทำการ extrude นะครับ คือการ ขยายนะครับ การเพิ่มอัตราส่วนนะครับ ไปในแนว Z นะครับ โดยการกด E นะครับ แล้วก็ Z นะครับ แล้วก็เลขสามนะครับ ที่ numpad นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นรูปคล้ายๆ รูปทรงกลมนะครับ เสร็จปุ๊บ เราจะทำการขยาย นะครับ ส่วนปากนะครับ โดยการกด S นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือสามนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เราก็จะได้รูปทรงนี้มาครับ ให้เราทำการ cut loop นะครับ cut loop โดยการกด Control R นะครับ โอเค แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ประมาณแถวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ cut loop อีกทีหนึ่งนะครับ กด Control R นะครับ แล้วก็ดึงมาด้านล่างนะครับ อ่าโอเคครับ เราก็จะเห็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านล่างนะครับ เรามาดูด้านล่าง การเคลื่อนนะครับ การเคลื่อนและการดูมุมมองของภาพเนี่ย ให้เรากด ที่ปุ่มกลางของเมาส์นะครับปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม circle นะครับ ปุ่ม ปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มล้อนะครับที่หมุนได้นะครับ เสร็จปุ๊บเรามาเลือกขอบตรงนี้นะครับ กด alternate นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เสร็จปุ๊บให้เรากด F นะครับ เขาจะทำการปิดหน้านะครับ เป็น face นะครับ ให้เรากด I ทีหนึ่งนะครับ ให้เราเลื่อนเข้านะครับ ดึงเข้ามานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เราก็จะได้รูปทรงนี้นะครับ นี้เราจะมาทำการเพิ่มความหนาของเจ้าตัวแก้วนะครับ โดยการ ออกจากตัว edit mode เข้าไปที่ object mode ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาหน้านี้นะครับ ขยายหน้าต่างเขาออกมานิดนึงนะครับ ก็ ทำการ เราเข้าไปที่ปุ่ม modify นะครับ แล้วก็ add modify นะครับ แล้วก็ Solidify นะครับ solidify นะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มความหนานะครับ thickness นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็น จุดสี่นะครับ เราจะได้ความหนามาแล้วนะครับ ได้ความหนาครับ แล้วก็กด apply ได้เลยนะครับ โอเคครับ พอเรากด apply นะครับ เราจะสังเกตว่าแก้วเราก็ยังไม่เนียนนะครับ ให้เรา add modify ทีหนึ่งนะครับ แล้วเรากด subdivision surface นะครับ ให้เราเลือก view นะครับที่สามครับ แล้วก็เลือก render ที่สามนะครับ แล้วเราก็มาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เรากด smooth นะครับ ทีนี้แก้วกาแฟของเราเนี่ยก็จะ เนียนขึ้นนะครับ แล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็ดูให้ทั่วๆนะครับ กดเมาส์กลางค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนๆทั่วๆนะครับ เราจะเห็นว่าด้านล่างของแก้วเราเนี่ย จะมีการย่นๆอยู่นะครับ ให้เรา ไปที่ edit mode นะครับ หรือกด tab นะครับ กด tab แล้วเราจะกด I ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลื่อนเข้ามานะครับ เลื่อนเมาส์ขยับเมาส์นะครับ เสร็จปุ๊บแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ออกจากโหมดนะครับ ไปที่โหมด Object นะครับ นะครับ ด้านล่างเราจะเนียนแล้วนะครับ เราจะไม่มีการย่นนะครับ ปุ๊บต่อไปนะครับ เราจะทำการ เขาเรียกอะไรอ่ะทำการทำ ทำที่จับแก้วกาแฟนะครับทำที่จับแก้วกาแฟนะครับ เรากดลงที่ Tab นะครับ ต่อไปที่ Edit Mode ครับ ครับแล้วเราจะกด Control R นะครับ เราจะทำการ Loop Cut นะครับ Control R นะครับและลากขึ้นไปนะครับ ครับ แล้วก็ Control R ด้านล่างด้วยนะครับ Control R ครับ ตรงนี้ครับเสร็จปุ๊บกดที่หนึ่งนะครับ Front View นะครับ เราจะทำการเลือก Face นะครับ เลือก Face โดยการกดมาที่ตรงนี้นะครับ Face Select นะครับปุ๊บเราจะเลือกสอง Face นะครับสองหน้าตรงนี้ครับโดยการกด Alternate แล้วก็ เมาส์ซ้ายนะครับ เอ่อโทษทีนะครับ Alternate และเมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็ Shift เมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็หมุนครับ ให้มองมุมภาพได้ชัดเจนครับ ทีนี้เราจะ extrude เข้าออกมานะครับ โดยการยืดเราจะยืดเข้าออกมานะครับ โดยการกด E นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ กด E แล้วก็กด หนึ่งจุดห้า นะครับ โอเคครับ ตัวด้ามจับแก้ว ตัวด้ามจับแก้วเขาก็จะยืดออกมาครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเจาะนะครับ เจาะอยู่ฝั่งนี้ครับ ให้เราเลือกนะครับ face ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือก face ด้านขวาครับ กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดเมาส์ซ้ายนะครับ โอเคครับ ก็จะทำการ เจาะรูนะครับ โดยการกด I นะครับ ก็ย่อเขาลงมานะครับ ย่อเขาลงครับก็ย่อลงมาครับ ที่ประมาณ จุดห้า ย่อสามจุดสาม ถ้าผิดพลาดนะครับ ให้เรากด Ctrl Z นะครับ เพื่อกลับไปนะครับ แล้วก็กด I ทีนึงนะครับ ย่อลงครับ ให้อยู่ที่ประมาณครับ ครับได้แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการเจาะนะครับทำการเจาะรูครับ โดยการเลือกนะครับ โดยการเลือก นะนะครับ ตัวนี้นะครับ M E S H นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่ face นะครับ เข้าไปที่ Edge นะครับ Edge แล้วเราก็จะเลือก with Edge loop ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเจาะรูให้เราทันทีครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะสังเกตว่าเจ้าด้าม ที่จับแก้วกาแฟของเราเนี่ยมันยืดออกมามากนะครับ เราจะทำการ ย่นเขาเข้าไปนะครับ โดยการกด face ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ เราจะทำการ กดเขาเข้าไปนะครับ ดึงเขาเข้าไป ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บเราจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยเขายังไม่มีความคมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเลยเลยออกมานิดนึงนะครับ ให้เราทำการ cut loop ทีนึงนะครับ Ctrl R นะครับ แล้วก็เลือก เมาส์ซ้ายนะครับ แล้วก็เลือก เลื่อนลงมานะครับเลื่อน เลื่อนลงมาให้เกือบสุดเลยนะครับครับเขาจะเนียนขึ้นครับ แล้วก็สำหรับด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Ctrl R นะครับ ก็ cut loop ดึงเขาขึ้นไปนะครับดึงขึ้นไป ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ แก้วกาแฟแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ กด Tab นะครับ เพื่อออกจาก Edit Mode นะครับ เข้าไปที่ Object Mode ครับ เราก็จะเห็นแก้วกาแฟของเราเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆครับ แต่ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา recalculate นะครับ คือให้เจ้าเครื่อง ให้เจ้า Blender เนี่ยทำการคำนวณนะครับอัตราส่วนต่างๆนะครับ โดยการกดที่ Tab นะครับ แล้วก็กด A สองครั้งนะครับ ให้เขาเลือกทั้งหมดนะครับ เราก็มาที่ Shading ยู วี นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ครับ recalculate นะครับ normal ครับ กดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ Blender จะทำการคำนวณนะครับ อัตราส่วนต่างๆของแก้วอันนี้นะครับ ให้คงที่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกจาก Edit Mode นะครับ ไปที่ Object Mode โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ จะมาทำที่รองแก้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะกด Shift A นะครับ ไปที่ Mesh นะครับ แล้วก็กดเราจะเลือก plane นะครับ เลือก plane แล้วก็กด S นะครับ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปที่ Front View นะครับ กด หนึ่ง นะครับ ที่นำแผ่นนะครับ แล้วก็กด ห้า นะครับ เห็นไหมครับว่าที่รองแก้ว plane ของเราตรงนี้ที่รองพื้นเนี่ยนะครับ เขาเลยขึ้นมานะครับ ให้เราดึงเขาลงมานะครับให้ลงมา ให้อยู่ในระนาบเดียวกับแก้วนะครับ ให้อยู่ในระนาบเดียวกับแก้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดหนึ่งนะครับ ไปที่ front view นะครับ ทีนี้ โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการใส่นะครับ ทำการใส่อันนี้นะครับทำการใส่ material นะครับ ให้กับพื้นนะครับ โดยการเข้าไปที่ material นะครับ ตอนนี้เราเลือกพื้นอยู่นะครับที่ plane นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ material นะครับ โอเคครับ เรากด new นะครับอ๋ออย่าลืมเปลี่ยนนะครับ จาก Blender Blender Render นะครับ ให้เป็น Cycle Render นะครับปุ๊บเสร็จเราจะเปลี่ยนนะครับ ใช้ diffuse นะครับ diffuse นะครับ เป็น เป็น base เป็น base สีให้กับพื้นนะครับ เป็น base ให้กับพื้นนะครับ เป็น default นะครับ ที่เขาตั้งมาให้นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้เลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับปุ๊บผมจะเข้าไปที่แก้วนะครับ จะติ๊กที่แก้วนะครับ เมาส์ชี้เมาส์ไปที่แก้วแล้วติ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีแก้วด้วยนะครับ กดที่ material นะครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับ เป็น diffuse นะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก diffuse นะครับ เป็น principal นะครับ บี เอส ดี เอฟ นะครับ principal เป็นเป็นตัวเฉดสีใหม่ที่ทาง Blender ก็ทำขึ้นมานะครับ ผมจะกดเข้าไปเลยครับทีนี้จะเลือกเฉดสีครับ ผมเลือก base color ตรงนี้อยู่ที่ surface ครับ เลือก base color นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ เป็นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกนะครับ โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเข้าไปดูในโหมด render ก่อนนะครับ เข้าไปดูในโหมด render นะครับ นะครับเราได้สีขึ้นมา แต่ยังมืดๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้จัดแสงนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดแสงก่อนนะครับ เพิ่มไฟนะครับ Shift A นะครับ Shift A แล้วก็ lamp นะครับ เราเลือก lamp เลือก point ก็ได้นะครับ เลือก point ดึงลุกขึ้นมาครับแล้วนะครับโอเคครับ เสร็จแล้วปุ๊บเรามาที่หน้าต่างขวาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในใน lamp นะครับ point นะครับ ให้เราเลือก strength นะครับ ผมเลือกที่ประมาณ สามพัน นะครับ enter ครับทีนี้เราก็จะมีไฟแล้วครับโอเคครับ เรากดไปที่ render render mode ครับ เข้าไปที่ render mode เราก็จะเห็นครับโอเคเราไปที่ solid นะครับไปโหมด solid โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไฟเราจะแรงไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครอยากจัดไฟยังไงนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะ เช็คขอเช็คทีหนึ่งนะครับ จะประมาณนี้ครับ โอเคครับนี้เดี๋ยวเราจะออกจากหน้า Render นะครับ ไปที่ Solid ครับทีนี้เดี๋ยวเราจะ สร้างกล้องขึ้นมานะครับ กด Shift A นะครับ แล้วก็ Camera ครับ นี่ครับ กล้องเราก็จะอยู่ ครับดึงขึ้นมานะครับกล้องขึ้นมาครับ แบบนี้ครับ นี้ นี้เราจะเข้าไปดูใน มุมกล้องของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ กดที่ numpad ศูนย์นะครับ นะครับ เรายังไม่ได้ มุมกล้องนะครับ perfect เรายังไม่ได้มุมกล้องเรากดที่ Shift F นะครับ แล้วก็เมาส์ลากขึ้น ครับ โอเคครับ W เป็นการซูมนะครับ S เป็นการซูม out W zoom in นะครับ แล้วก็ Q ลงนะครับ E ขึ้นนะครับ A ซ้าย B ขวา ระหว่างที่เราเลือกนะครับ เราสามารถหมุนเมาส์ตามไปด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เราก็จะได้แก้วกาแฟแล้วก็มุมกล้องแล้วก็ไฟเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เข้าไปที่โหมด Render อีกทีนึงนะครับเพื่อเช็คครับ โอเคครับก็ออกประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ออกจาก Render นะครับ ออกจากโหมด Render นะครับ ไปที่ Solid นะครับ อย่าลืมเซฟนะครับ การเซฟไฟล์เนี่ยเราก็เข้าไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save as นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราอยากจะเซฟนะครับ เช่น เซฟไว้ใน After Effects เซฟไว้ใน Blender นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เลือก ที่ที่เราจะเซฟไว้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Save as Render File นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็มาทำการ เติมนะครับ เติม เติม material นะครับ ให้กับ แก้วของเรานะครับ เดี๋ยวเราออกจาก Camera Mode ก่อนนะครับ ครับ เราจะ คลิกซ้ายที่แก้วนะครับ เราก็จะเพิ่มเฉดสี พอเราเพิ่มเฉดสีไปแล้วนะครับ เราเพิ่มเฉดสีแล้วนะครับ ทีนี้ โอเคเราขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับ โอเค เราเพิ่มเฉดสีแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Render เลยนะครับ ทีนี้เจ้าตัว Blender เวอร์ชัน สองจุดเจ็ดเก้า เนี่ยเขามีตัว denoise มาให้นะครับ denoise ก็คือตรงนี้นะครับ เราเลือกปุ่มนี้นะครับ เรามาที่ denoising ตรงนี้กดติ๊กถูกได้เลยครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ตรงกล้องนะครับ เราก็ทำการ set up นะครับ resolution นะครับ ผมให้เต็มร้อยนะครับ ส่วน หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย ผมก็ใช้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ เราเช็คได้นะครับ กดที่ศูนย์นะครับ เข้าไปที่กล้องนะครับมุมกล้องนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ output นะครับ save ครับ save ไว้ที่ตรงไหนโฟลเดอร์เดียวกับที่เราได้ save โปรเจกต์งานไว้ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะมา ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่า default เนี่ยเขาจะให้เป็น พี เอ็น จี มานะครับ ให้เราเซตตั้งค่าแล้วแต่นะครับว่าเราจะตั้งค่าแบบไหนครับ quality นะครับเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ sample sampling นะครับ ผมตั้งที่ประมาณสักห้าร้อยนะครับ แต่ถ้าเครื่องใครแรงๆนะครับ กราฟิกการ์ดใครแรงๆนะครับ ก็ตั้งไปเลยครับ ห้าพันหมื่นนะครับ แต่จะทำให้การ render เนี่ยช้าลงนะครับทำให้การ render ช้าลงครับโอเคเรียบร้อยแค่นี้นะครับ เราก็สามารถ render ได้เลยนะครับ กด render นะครับ ก็ render image ครับ แค่นี้เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมใช้เวลา render ประมาณ สี่ นาทีกว่าๆนะครับ สี่ นาทีผมก็ได้เจ้าแก้วกาแฟ ของผมมาแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับ การปั้นนะครับ การทำโมเดลแก้วกาแฟนะครับ และการลงสีให้กับกาแฟ ให้กับแก้วกาแฟเราเนี่ยนะครับ โอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ